เพื่อนๆครับวันนี้เอามาแบ่งปันครับหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมครับเล่มหนึ่งและเล่มสองด้านซ้ายมือเป็นเล่มสองนะครับด้านนี้เป็นเล่มหนึ่งในหนังสือเนี้ยนะครับมีรายละเอียดของพระเครื่องที่ต้องบอกก่อนว่าเป็นพระเครื่องร้อยล้านจริงๆแต่ละเล่มเนี่ยมีพระเครื่องหลักแสนหลักล้านหลักหลายๆล้านรวมอยู่ในหนังสือสองเล่มนี้นะครับเพื่อนๆครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับสั่งซื้อหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งก็แล้วแต่เราจะมีแถมหนึ่งเล่มซื้อเล่มหนึ่งแถมเล่มสองซื้อเล่มสองแถมเล่มหนึ่งเพราะนั้นซื้อหนึ่งเล่มเนี่ยท่านได้สองเล่มเลยนั้นเพื่อนๆสั่งกันเข้ามาครับผมจะบอกว่าเพื่อนๆหลายๆท่านถามว่าพี่โทนครับอยากเล่นพระครับเริ่มต้นยังไงครับผมมีเงินเท่านี้อยากเริ่มต้นยังไงครับผมมีเงินก้อนหนึ่งอยากจะมาลงทุนกับพระเครื่องผมบอกอย่างนี้ครับผมบอกทุกครั้งเตือนทุกครั้งนะครับการลงทุนกับพระเครื่องอย่าเพิ่งลงทุนในการเช่าพระให้ลงทุนในการซื้อความรู้ก่อนให้ลงทุนในการศึกษาก่อนการศึกษาสำคัญกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับคุณจะมีอะไรก็ได้แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้คุณเข้ามายังไงคุณก็ไม่สำเร็จเมื่อใดคุณมีความรู้มีความสามารถคุณเข้ามาได้ความรู้แล้วคุณศึกษาเรียนรู้ได้ชัดเจนแล้วคุณมีโอกาสต่อยอดในธุรกิจทางด้านพระเครื่องครับผมเคยบอกว่าคนเรานะครับถ้าวันนี้เราจะใช้เงินหนึ่งล้านใช้เนี่ยเราไม่ต้องใช้ความรู้นะเราเงินหนึ่งล้านให้ใครใครก็ใช้หมดเอาไปใช้วันเดียวให้หมดเนี่ยยังไงก็หมดจะให้ใครก็แล้วแต่ไปหาเงินให้เราหนึ่งล้านเนี่ยเขาต้องใช้ความสามารถนะครับความสามารถจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคุณมีความรู้เท่านั้นคุณมีความรู้แล้วตรงนี้คือความรู้ที่ดีมากนะครับในหนังสือนี้จะรวมรายละเอียดไว้ทั้งหมดนะครับและสามารถสแกนไปดูในคลิปของผมถ้าคุณดูพระในหนังสือสองเล่มนี้และจำได้ครบถ้วนในหนังสือสองเล่มนี้คุณจะเป็นเซียนพระเหมือนที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ครับรีบซื้อครับความรู้สำคัญที่สุดครับ